ใครที่กำลังมองหาช่องทางของการทำเงินอยู่นะครับ อยากจะเข้ามาร่วมงานกับผมกับอาชีพนายหน้าออนไลน์นะครับของแอป shopgenix นะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเปิดรับนายหน้าออนไลน์จำนวนมากเพื่อโปรโมท แอปของเราให้เป็นที่รู้จักนะครับ ถามว่าแอปของเราทำอะไรได้บ้างนะฮะ แอปของเราครับเป็นแอปที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยช้อปปิ้งแล้วได้เงินคืน หน้าที่ของนายหน้าออนไลน์เพียงแค่คุณทำการโปรโมทแอปครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลดช็อปแล้วได้เงินคืนนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการช็อปใช้จ่ายผ่านแอปของเรา คุณจะได้รับค่านายหน้าด้วยนะครับ ถามว่าแอปของเรานะครับลิงก์กับแอปอะไรบ้างครับ สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ ต่อเบี้ยประกันภัยรถยนต์ได้ รวมไปถึงนะฮะสามารถช้อปปิ้งผ่าน Nike Adidas Shopee นะครับLazada King Power Top Online นะฮะ Office Mate C1 9 In นะครับ JD Central AIS True Shopping 24 Catalog Big C Shop 24 Agoda Super Sport Power Buy โดยเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่ลูกค้าเราใช้นะ เพียงแค่ลิงก์นะฮะสมมติอยากช้อปปิ้งไปที่ Shopee นะครับ กดปั๊บนะฮะรูปแบบการใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับ เขาก็จะเข้าไปที่หน้า Shopee ของเขาเพื่อช้อปปิ้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะได้รับค่านายหน้าด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าวันนี้นะฮะ ผมนะครับก็ทำอาชีพนายหน้าออนไลน์กับ shopgenix เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้นะฮะ รายได้ของผม 116,095 บาทนะครับ รายได้รวมจากการที่เป็นนายหน้าออนไลน์กับแอป shopgenix นะครับ 43 วันนะครับ 1 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจอาชีพนายหน้าออนไลน์ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะฮะ แล้วมีรายได้แบบนี้ add ไลน์มาคุยกันครับทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีการสอนนะครับ ยังไงก็เจอกันในห้องไลน์นะ มีอะไรพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ